มาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ในฐานะกรรมาธิการงบประมาณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านประธานครับในมาตรา สิบหก ในงบของกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับหรือผมขออนุญาตท่านประธานได้เรียกตัวย่อว่า ดี อี เอส นะครับ และผมขออนุญาตท่านประธานว่าได้ใช้สไลด์นะครับประกอบการอภิปรายซึ่งได้ยื่นขออนุญาตต่อท่านประธานแล้วนะครับ ในงบประมาณทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ สามพันแปดร้อย เก้าสิบแปด ล้านบาทเศษเนี่ยนะครับของกรมอุตุเอ่อของกระทรวงเนี่ยผมขอปรับลดร้อยละสิบนะครับ ผมเนี่ยกราบเรียนท่านประธานครับว่าในงบของกรมอุตุนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านเนี่ยผมปรับลดลงร้อยละสิบเหตุผลในการปรับลดงบประมาณร้อยละสิบของผมเนี่ยนะครับ ท่านประธานครับ ผมยกตัวอย่างครับว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยบริหารงานล้มเหลวนะครับแล้วก็ ร้ายแรงนะครับและเสียหายต่อ เอ่อเสียหายนะครับต่องบประมาณแผ่นดินนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่จะต้องฟ้องกับประชาชนฟ้องกับท่านประธานครับ ผมยกตัวอย่างครับท่านประธานฮะโครงการหมายเลขสองเนี่ยนะครับคือโครงการปรับปรุงและเพิ่มประสิทธิภาพ การตรวจวัดข้อมูลอุตุนิยมวิทยา ระดับตำบลและอำเภอ ให้เป็นระบบอัตโนมัติของกรมอุตุนะครับหนึ่งระบบเนี่ยหกร้อยสิบห้าล้าน ตั้งแต่ปีหกสี่นะครับตั้งงบไว้หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านก็คือปีนี้ปีหกห้านะครับที่กำลังอภิปรายงบประมาณปีหกห้าอยู่สองร้อยสี่สิบหกล้าน ปีหกหกนะครับอีกสองร้อยสี่สิบหกล้าน ท่านประธานครับตอนที่มาอธิบดีกรมอุตุเนี่ยนะครับมาชี้แจงต่อกรรมาธิการงบเนี่ยบอกว่าเป็นโครงการที่จำเป็นแล้วก็เป็นประโยชน์เพราะว่าจะไปวัดนะครับ ตรวจพยากรณ์นะครับอากาศน้ำต่างๆเนี่ยปริมาณน้ำนะครับถึงในระดับตำบลนะครับ ขอสไลด์ถัดไปครับท่านประธานฮะ แต่พอเวลาได้งบประมาณไปเนี่ยนะครับประธานฮะ ขอสไลด์ถัดไปครับก็ไปประกาศครับ แต่งตั้งคณะกรรมการในการออก ที โอ อาร์ โครงการดังกล่าวนะครับครั้งที่หนึ่งนะครับ แต่งตั้งให้นายสำเริงมั่นคงเนี่ยเป็นประธานกรรมการ นะครับพองบประมาณผ่านปีหกสี่นะครับ หนึ่งตุลาเนี่ยหกสี่ใช้นะครับประกาศครั้งแรกเลยสิบหกตุลาหกสี่ นะครับประกาศ ที โอ อาร์ ครั้งแรกนะครับ ก็ปรากฏว่า ไม่ได้ไม่ได้ครับ ที โอ อาร์ ออกไม่ได้เปลี่ยนกรรมการใหม่ครั้งที่สองอีกครับท่านประธานฮะคำสั่งกรมอุตุนิยมที่พดยี่สิบสี่ทับสองห้าหกสี่ครับ เปลี่ยนกรรมการนะครับ จากเดิมเนี่ยนะครับ ที่มี นายสำเริงนะครับเป็นประธานเนี่ยเปลี่ยนใหม่อีกครับเมื่อวันที่ สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครั้งที่สองครับ คนที่ลงนามในคำสั่งเนี่ยก็คืออธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาชื่อนายณัฐพลณัฐสมบูรณ์ครับ มีนาเปลี่ยนอีกครับ ครั้งที่สามอีกครับท่านประธานฮะ เปลี่ยนกรรมการอีกครับโครงการเดียวกันเนี่ยท่านประธานฮะครั้งที่สามเนี่ยนะครับเปลี่ยนกรรมการใหม่อีกชุดหนึ่งออก ที โอ อาร์ เมื่อยี่สิบเก้ามีนาหกสี่ครับ นายณัฐพล ณัฐสมบูรณ์ครับเปลี่ยนกรรมการใหม่อีก คราวนี้เนี่ยท่านประธานฮะตอนที่งบประมาณเข้าเนี่ย ทางกรรมาธิการงบประมาณก็ได้ถามผมก็ได้สอบถามว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยเปลี่ยน ที โอ อาร์ ถึงสามครั้งครับ ก็ ผมก็สงสัยครับท่านประธานว่าเอ๊ะมันเปลี่ยนเหมือนมันรอบริษัทไหนรอรายการอยู่หรือเปล่านะครับ ท่านประธานครับก็ปรากฏว่า อธิบดีกรมอุตุนะครับก็ยืนยันกับกรรมาธิการงบว่างบก้อนนี้ใช้ทันแน่นอนไม่ให้กรรมาธิการงบเนี่ยได้ปรับลดงบ และก็ยืนยันว่าจะสามารถเซ็นสัญญาได้ก่อนสามสิบกันยาปีนี้นะครับเพราะว่างบมันผูกพันหกสี่ หกห้า หกหก ท่านประธานครับปรากฏว่าสุดท้ายเป็นไงครับถึงวันนี้นะครับ ยังอยู่ในขั้นที่ออก ที โอ อาร์ เนี่ยแสดงให้เห็นได้ว่าอะไรครับว่าการบริหารงานเนี่ยขาดประสิทธิภาพล้มเหลวแล้วก็ทำให้งบประมาณเสียหายนะครับในปีสองพันหกสิบห้าเนี่ยถ้าหกสี่เนี่ยเซ็นสัญญาไม่ได้หกห้ามันก็จะตกไปครับ ท่านประธานครับมาดูสิครับท่านประธานฮะว่าอธิบดีกรมอุตุคนนี้เนี่ยบริหารงานยังไงครับ อยู่ๆครับอธิบดีคนนี้เนี่ย ก็ไปมีคำสั่งขอสไลด์ถัดไปฮะ
ยุทธพงศ์ฮะ
ครับ
ต้องระวังบุคคลภายนอกนะครับ
ครับ
ต้องระวัง
ครับ
การพูดกระทบหรือเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแก้ตัวอะไรต้องระวังครับ
ครับผมครับกราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ถ้าหลีก ครับผมถ้าหลีกเลี่ยงชื่อไปได้ก็ดีครับ
ครับ คือมีคำสั่งของกรมอุตุนิยมวิทยาที่หนึ่งสี่เจ็ดทับสองห้าหกสี่ มีการจัดตั้งสำนักงานอธิบดีและมอบหมายให้ปฏิบัติราชการครับ ขอขอขึ้นสไลด์ด้วยครับ ท่านประธานนะออกเมื่อสิบสี่พฤษภาคมหกสี่อธิบดีคนนี้นะครับเป็นคนออก ก็ท่านประธานครับผมเองเนี่ยนะครับก็เป็นสสมาตั้งแต่เป็นลูกพรรคท่านประธานตั้งแต่สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เนี่ยนะครับเป็นกรรมาธิการมาก็หลายครั้ง แต่ยังไม่เคยเห็นเลยครับว่ามีกรมไหนเนี่ยจัดตั้งสำนักงานอธิบดีเหมือนสำนักเถื่อนนะครับกพก็ไม่รับรองครับท่านประธานฮะ นี่การบริหารงานครับ สไลด์ถัดไปครับ อธิบดีคนนี้เป็นใครครับท่านประธานนะถึงบริหารงบประมาณ นะครับแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จอย่างนี้ครับ อธิบดีคนนี้นะครับ ก็ที่ผมเคย เรียนท่านประธานผมเคยแถลงข่าวแล้วก็ไปร้องให้นายกประยุทธ์เนี่ยได้ตรวจสอบนะครับว่าอธิบดีคนนี้ เคยติดโควิดนะครับแล้วก็ไม่ยอมแจ้งไทม์ไลน์นะครับขอสไลด์ถัดไปฮะผมไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับ ท่านประธานครับดูสิครับ ติดโควิดนะครับแล้วก็ ออกจากโรงพยาบาลนะครับ วันที่ยี่สิบสี่เมษายนนะครับ ติดโควิดเนี่ยตั้งแต่สงกรานต์ครับท่านประธานฮะขอรูปถัดไปฮะ แปลกไหมท่านประธานฮะ คนเป็นโควิดเนี่ยสิบหกเมษายนหกสี่เนี่ยนะครับเป็นโควิดรักษาตัวอยู่เนี่ย สามารถเซ็นงานได้นะครับซึ่งมันพิสดารมากครับคนเป็นโควิดเนี่ยสามารถเซ็นงานได้เหรอครับ สไลด์ถัดไปเลยครับ ผมเองครับท่านประธานฮะก็ไปยื่นให้ ท่านปลัดกระทรวง ดี อี เอส เนี่ยนะครับได้สอบครับ ผลสอบเป็นยังไงครับท่านประธานฮะขอสไลด์ถัดไปเลยครับ วันที่สิบสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยเรื่องการประพฤติตนไม่เหมาะสมของเจ้าหน้าที่ของรัฐในสังกัดกระทรวงเรียนนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรนะครับเอกสารลับเนี่ย นะครับอ้างหนังสือของผมเนี่ยยี่สิบหกเมษายนหกสี่ บอกว่ากระทรวง ดี อี เอส ขอเรียนว่าได้มีการสืบสวนข้อเท็จจริงเรื่องร้องเรียนดังกล่าวแล้ว ปรากฏว่ามีมูล ควรกล่าวหาว่าเป็นการกระทำความผิดทางวินัยและได้มีการ แต่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยต่อไปคนที่มีหนังสือมาหาผมเนี่ยก็คือนางสาวอัจจริน พัฒนพันชัยปลัดกระทรวง ดี เอส ท่านประธานครับ คนนี้เป็นใครครับท่านประธานนะ ผมก็อยากจะรู้จริงๆครับว่าอธิบดีคนนี้เนี่ยนะครับ ทำไมเนี่ยถึงมีปัญหาในการปฏิบัติงานผมก็ไปค้นข้อมูลเก่าครับ ก็ปรากฏว่าอธิบดีคนนี้เคยโดนคำสั่งคสชที่ เก้าสิบแปดทับสองห้าห้าเจ็ด หลังปฏิวัตินะครับ บิ๊กตู่เนี่ยคุณประยุทธ์เนี่ยนะครับฟังอยู่หรือเปล่าครับ มีคำสั่งคสชเนี่ย ที่ เก้าสิบแปดทับสองห้าห้าเจ็ด เนี่ยให้พ้นจากตำแหน่งอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรม ไปเป็นผู้ตรวจไปดองไว้นะครับเป็นตำแหน่งพิเศษผู้ตรวจกระทรวงเนี่ยอยู่หกปีครับ แล้วที่สมัยนั้นนะท่านประธานนะที่มันมีไอ้ใบรองอสี่ดังๆเนี่ยนะครับตอนสมัยนั้นนะครับสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับ ท่านประธานนะต่อเลยครับ ท่านประธานครับ ขอรูปถัดไปครับ ผมก็ไปดูครับท่านประธานฮะว่ามันมีไอ้คริสตัลผับที่ดังๆเนี่ยนะครับที่บอกว่าเป็น เหตุในการเกิดโควิดระลอกสามเลยนะครับท่านประธานนะนี่คือคริสตัลผับนะครับที่รูปเบอร์เบอร์เนี่ยรูปถัดไปฮะ เนี่ยท่านประธานครับผมก็ไปดูครับว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้นะครับกรมอุตุนิยมเนี่ย มีรสนิยมคล้ายๆนะครับคริสตัลผับขอรูปถัดไปฮะ ท่านประธานเห็นไหมครับ ที เอ็ม ดี Lady นะครับ Thai Metro Meteorological Department เอ๊ะท่านประธานฮะกรมอุตุนิยมบริหารงานงบประมาณแผ่นดินยังไง ผมจึงมีความจำเป็นต้องปรับลดงบประมาณครับเพราะว่า ไปคล้ายๆครับ
ยุทธพงศ์
ไปเลียนแบบคริสตัลผับทองหล่ออย่างเงี้ยครับ
ยุทธพงศ์ยุทธพงศ์ครับ
ครับขอสไลด์ถัดไปเลยครับ
รูป ครับรูปนี้ได้รับอนุญาตไปแล้วใช่ไหมครับ
เป็นเป็นรูปของกรมเขาขึ้นเองนะครับไม่ใช่ผมเขียนครับท่านประธานนะ
ไม่ไม่ได้หมายความว่ายุทธพงศ์ได้ขออนุญาตรูปนี้ ต่อประธานด้วย
ผมขอมาหมดเลยครับท่านประธานครับ
ขอไว้แล้วใช่ไหมครับ
ครับขอครับ
ครับ
แล้วก็เป็นรูปของกรมเขาขึ้นในเว็บไซต์ของเขาครับ
ผม ผม
นี่ท่านประธานนะ
ผมพยายามช่วย
ที เอ็มดี Lady
ยุทธพงศ์ครับ
แล้วก็เป็นรูปของกรมเลยครับ
ยุทธพงศ์ครับ
ครับ
ผมพยายามช่วยเพื่อไม่ให้ยุทธพงศ์ต้องเป็นจำเลย
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นอะไรที่หลีกเลี่ยงได้ต้องหลีกเลี่ยงนะครับการเอ่ยชื่อหรือภาพต้องพยายามครับ
ครับท่านประธานครับด้วยความเคารพครับเดี๋ยวผมจะจบแล้วครับท่านประธานฮะ
ครับเชิญต่อฮะ
อ่า ขอรูปถัดไปครับ
ยุทธพงศ์ครับถ้าขอร้องได้ก็อย่าเอารูปคนเหล่านี้ออกมาเลยครับ
ครับ อ่าได้ครับท่านประธานครับด้วยความเคารพท่านประธานครับอย่างนั้น อ่าผมไม่ขึ้นรูปแล้วครับเพราะว่าผมเคารพท่านประธานนะครับ ท่านประธานครับนี่แหละครับคือการบริหารงานที่มันผิดพลาดมันล้มเหลวแล้วมันเสียหายต่องบประมาณ ผมเนี่ยจึงมีความจำเป็นที่จะต้องปรับลดงบประมาณของกรมอุตุลงร้อยละสิบแล้วก็ของกระทรวง ดี เอส ลงอีกร้อยละสิบนะครับ แล้วก็ฝากนะครับ ไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี เอส ด้วย นะครับท่านชัยวุฒิเนี่ยที่ท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมถูกฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่วางใจนะครับเรื่องไอ้คอเอาดาราหรือเปล่าอันนั้นมันเรื่องสับขาหลอกเรื่องเด็กๆครับอันนี้แค่หนังตัวอย่างนะครับว่ากระทรวง ดี เอส มันมีปัญหายังไงนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ในการอภิปรายไม่วางใจเที่ยวนี้เนี่ยนะครับรัฐมนตรีชัยวุฒิเตรียมตัวไว้ให้ดีแล้วนะครับ กระทรวง ดี เอส เนี่ยมีปัญหานี่แค่หนังตัวอย่างนะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยผมถึงไม่สามารถนะครับ ที่จะให้งบประมาณเนี่ยกรมนี้ต้องปรับลดลงร้อยละสิบเพราะว่าบริหารงานล้มเหลวนะครับแล้วก็ไป เอ่อเอาคนที่มีปัญหาฝากไปถึงนายกประยุทธ์ด้วย นะครับคุณไม่ออกม สี่สิบสี่ย้ายเขาไปหกปีแล้วคุณก็มาสร้างปัญหานี้อีกนะครับเดี๋ยว วันที่สามสิบเอ็ด หนึ่งสองนะครับเดี๋ยวเจอกันครับคุณประยุทธ์ขอบคุณครับ
ท่านต่อไปคือ ท่านพิสิทธิ์ ลิยาธรรมครับ